การทดลองแรกนะคะคือการส่องแสงเข้าหาไส้เดือนดินในที่มืดเพื่อดูการตอบสนอง
ก็คืออย่างแรกก็คือเราจะเอาแสงจ่อไปที่ส่วนหัวของน้อง อย่างแรกเรามาจ่อส่วนหัวนะคะ
เฮ้ย นี่ไงดูมันหนี
ต่อไปจ่อที่ส่วนกลางลำตัว
ไปส่วนกลางลำตัว
ส่วนกลางลำตัว แล้วต่อไปก็ส่วนท้ายส่วนท้ายส่วนท้ายอย่างนี้ ไปครับจบการทดลองแรก
จบการทดลองแรกนะครับ
เย้
เย้ ไส้เดือนมีปฏิกิริยาต่อแสง ในบางจุด มีขยับนิดนึง แต่ว่า ด้วยความที่ไส้เดือนของเราเป็น introvert <laughs> มันก็เลยไม่ค่อยขยับจนเห็นได้ชัดขนาดนั้น แต่ก็ว่า เอยแต่ก็มีปฏิกิริยาต่อแสงที่ทำให้เราเห็นได้อยู่ว่า มันยังมีชีวิตดีนะ
เย้
การทดลองที่สองนะคะคือการวางบีกเกอร์ที่มีน้ำอุ่นใกล้กับไส้เดือนดินเพื่อดูการตอบสนองว่าไส้เดือนนั้นมีการเข้าหาบีกเกอร์อุ่นหรือไม่
ก็คือเราจะเอาบีกเกอร์ที่มันอุ่นเนี่ยไปวางไว้ใกล้ไส้เดือนแล้วเราก็จะดูว่าไส้เดือนมันรู้สึกอย่างไร
อืม โอเค มันเป็น introvert มันมันมันหมดพลังมันหมด energy แล้วน่ะ ตรงข้ามกับไส้เดือนเขาเลยอ่ะ เฮ้ย โดนแล้ว เมื่อกี้โดนแล้วมันก็ดิ้นเลย
โอเคครูสรุปผลให้หน่อยค่ะ
นี่ โดน อืม นี่ดู มันหนี
อันนี้เนี่ยคือจุดที่เข้าหา
หนีอยู่นะ เมื่อกี้มันโดนแตะโดนปุ๊บแล้วมันก็หนี มันก็แบบจึ๊ก
แล้วเรามาสรุปผลการทดลองที่สองกันเลยก็คือ
สรุปผลการทดลอง
ก็คือถ้าไส้เดือนเนี่ยมันเข้าใกล้บีกเกอร์แล้วมันจะวิ่งหนีบีกเกอร์
ก็คือ ได้เพราะว่ารังสีความร้อนจากน้ำในบีกเกอร์มันแผ่ออกมาทำให้พอไส้เดือนมันไปโดนสักนิดนึงก็
เย้
ให้มัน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 ทำให้ไส้เดือนมัน
ก็ หน
กระดึบอีอกไป
เอาไป เย
เย้ ้จบแล้วนะคะ ผลการทดลองที่สอง